ไหนว่ามีพระเอามาให้ดู
หลวงพ่อมีให้เด้เดี๋ยวลองตีราคาให้เบิ่งแหน่
พระอันนี้ผมให้ได้แค่ห้าพันครับ
อ๋อเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา มันถูกกดวะ เอ้ยเอาเขาไปตามองค์บากว่ะ โตเก่าก่อนเด้อ
องค์บากมันมีดีอะไรวะ
เฮ้ยมึงเสียวยังไปนะ พี่ไผมาลักเอาองค์บากเขาวะ
เหมือนมันลักเอาองค์บากเข้าไปเว้ย
แล้วไผจะไปนำเอาองค์บากกลับขึ้นมาเหรอ คอยคอยจะไปนำองค์บากเขากลับขึ้นมาเอง กูบอกยก ไทยบ้านหนังเงา
ทำงานในกรุงเทพเหนื่อยจังเลย อยากกลับไปอยู่บ้านจัง เป็นยังไงครูครูมวยผมอ่ะเห็นไหม เตะผมนี่เก่งกว่าครูแล้ว
มันเฮ็ดสุดยอดแล้วเอ้ยก็ขอฝากนิดนึงเลยว่า ฝากอันฝากอันเนี่ยไปให้โป๊บเนี่ยอยู่กรุงเทพนะ ฝากไปให้มันนะ
นี่บ่ ลูกเจ้าบ่บอกโปมอ่ะ อืมได้ได้ได้ แล้วคอยน้ำหามันให้
เขาก็ไม่ยังให้มันหลายหรอกเขาก็มีเงินอยู่สมัยละให้พ่อให้มันได้เอาเอาให้มันให้มันให้มัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาครับเอาครับ ให้สัญญาขอยสิเอาองค์บากกลับมาให้ได้กับ ลูกเจ้า
เฮ้ยได้ของดีมาอีกแล้วเหรอพี่
นี่ของดี
เหมือนเคยเจอมาแต่ที่ไหนนี่แหละ
อืมมึงไม่เคยเจอหรอกกูมาจากต่างจังหวัด หอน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  ผมบอกว่า กรุงเทพมา
เฮ้ย บักเบิดบักซาตัวมึงเอาผ้าบ้านทำไมยัง เฮ้ย ซาตัว ไอ้ทำแม่ ไอ้ทำแม่ ไอ้ทำแม่เดี๋ยวอย่าว่าตายเอาเก้ามาบ้านนะ พระ พ่อพ่อเจ้าฟ้ามาให้ ได้แล้วฝากบอกพ่อกูนะ เย้ เอาจริงนะพ่อใหญ่ องบาก
อืม
เอาระบาดคำหน่อยล่ะ
เสียใจด้วยเด้อว่าไง เพิ่นตายว่านำเฮาบ่ได้แล้วล่ะเพิ่นตายแล้วตอนที่เพิ่นไปซอยพวกผมมา พระ บ่แม่นว่าพ่อใหญ่